สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม มาอีกแล้วค่ะ ก็กองหินอีกหนึ่งกอง สามคิว สั่งมาเมื่อวานตอนประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆมา มาส่ง นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ปล่อยมันกองไว้ก่อน ตั้งแต่บ่ายเกือบบ่ายสามโมงของเมื่อวาน วันพฤหัสนะคะ วันนี้วันศุกร์ ก็น่าจะได้เลิกทำละ เดินยากมากอะ ลงบันไดมาก็เจอกองหินตรงนี้ ต้องเอี้ยวตัวหลบมันจะล้มเอง ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทำ วันนี้วันศุกร์แล้วนะวันพระแล้ว จะเริ่มทำ นี่ขอถ่ายสภาพที่ทำไว้ก่อนว่าสภาพที่เราจะยังไม่ได้พัฒนา คือพัฒนาไประดับหนึ่งแล้วแต่มันยังไม่เสร็จ แล้วทีนี้ต้นไม้หลายต้นก็ตายเพราะฝีมือน้องหอยทากและตัวหอยทาก พอฝนลงมันก็มาใหม่ ทั้งทั้งที่เราก็เอาไปปล่อยเยอะแล้วค่ะ ทั้งปล่อยเอ่ย ใส่เกลือเอ่ย ใส่ คือทุกอย่างที่ทำ ทำหมดแล้วก็ไม่เป็นไร ค่อยๆเก็บไป แบ่งไป แบ่งกันอยู่กันไป เนี่ยค่ะมี มี มีคุณนายตื่นสายตื่นแล้ว สวยนะคะ สีชมพูเนี่ย เนี่ยค่ะ ต้นไม้หลายต้นก็ต้องหอยมากินเนี่ยค่ะเหลือเนี่ย แคลเนี่ยเหลือ <laughs> อย่างเงี้ยเลยค่ะ มันน่าจะไม่มีได้กินแล้วค่ะ ดูแล้ว ใบหมด ไปเป็นกระถางกระถางเลยค่ะ มันไม่มีอะไรจะกินก็กิน watercress นะคะเนี่ย water watercress เนี่ยเห็นไหม กินเหลือ watercress ก็คงจะไม่เหลือ ปกติก็เหลือเยอะอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มจะไม่เหลือแล้ว นี่ก็จะจัดได้ระดับหนึ่ง จัดได้ระดับหนึ่งก็เป็นแบบนี้ มุมนี้ยังไม่ได้เอาออก หินยังไม่เต็ม ก็จะพยายามใส่ หาขี้หมาให้ดู หมามันขี้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาทรายมากบ <laughs> หาขี้หมาให้ดูด้วย เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นหลุมอยู่ก็เอา มันจะต้องทำเป็น คือเราตัดกิ่งไม้ลงแล้วเราไม่มีที่ไว้ทิ้งข้างนอกก็ลำบาก เดี๋ยวเราค่อยๆทำให้มันกิ่งมันหมดไปใบมันก็จะกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็เอามาใส่ต้นไม้ได้ กระเบื้องยัง อันนี้เขาเรียกเขาเรียกเบื้องกระเบื้องนะกระเบื้องที่รื้อหลังคาลงรถลงมา ก็ทำลงรถใหม่มันก็ยังอยู่ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆวางเอาไปวางต้นไม้เนาะ โอ่งต้องเอาขึ้น ที่จริงจะถมมาแค่ตรงนี้เอง เนี่ยค่ะ ต้นเชอร์รี่ไทยเนี่ยแนวเนี้ย ถมมาแค่ครึ่งเดียว แล้วที่เหลือก็จะปล่อยให้มันเป็นระดับเดียวกัน ค่อยๆทำ แต่ตอนนี้มันมันยังไม่ มันยังลื่น พอเราเดินเนี่ย ตรงนี้มันจะลื่น เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ยังไม่เต็มดีเนี่ย มันยังโบ๋ๆอยู่ ด้านนี้ก็ต้องยกยกพวกนี้ขึ้น เอาพวกนี้ขึ้น นะคะ เพื่อตรงนี้ทำตรงนี้ให้เต็มแนวที่ยืนอยู่เนี่ยค่ะทำให้เต็ม เต็มหรือเปล่าไม่รู้ แต่คนขายเขาบอกว่า เออน่าจะเป็นเท่าแก่นี้ เขาบอกว่าที่ประสานไปเมื่อวานเนี่ย ที่เอาหินมาเขาบอกเอาต้องเอาเท่าไหร่เขาให้ จะจะให้ราคาเดิม แต่วันเนี้ยขึ้นราคาแล้ว เมื่อวานคิวละห้าร้อยห้าสิบ สามคิวพันหกร้อยห้าสิบค่าส่งไม่ได้คิด แต่เมื่อวานจริงๆแล้วเขาขึ้นแล้ว ขึ้นคิวละสิบบาท ก็จะเป็นสามห้าร้อย หกสิบบาท แต่ก็บอกเขาบอกว่าเพิ่งซื้อเอง เขาก็จำได้ พอดีร้านมันอยู่หน้าหน้า คือข้ามสะพานไปนิดเดียวก็ถึงแล้วอยู่ใกล้ๆกับโลตัส ก็ก็เลย อนุโลมไปว่า เออ ใช้ราคาเดิมก่อน แต่พอวันนี้ถ้าซื้ออีกก็ไม่ได้แล้วเขาบอกเอาเท่าไหร่ก็เอาให้พอเลย ไม่มีปัญญาหรอกค่ะสามคิวนี้ก็ไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนแล้วก็เลยบอกว่าก็ได้แค่นี้หรอก ถ้าไม่พอก็ต้องซื้อก็ยอมเสียอีกคิวละสิบบาท ก็ต้องค่อยๆทำเพราะเอามาเยอะเราก็ไม่รู้จะไว้ที่ไหน แค่นี้ก็ไม่มีที่เดินแล้วค่ะเนี่ยลองดูหันกลับไปดูนะ เนี่ยค่ะมันไม่มีที่เดินจริงนะคะตรงนี้ตรงนี้ก็ เป็นที่จอดรถพอดีรถไม่อยู่ก็เลย เออ สบาย มีรถอยู่ข้างเดียวก็ไปจอดอีกข้างหนึ่ง ถ้ารถมาอีกสองคัน ไม่มีที่แล้ว แต่ถ้าเราถมดีๆนะคะ ถมดีๆ ถอยไปต้นไม้ตรงพวกนี้ออกเนี่ย มันก็จะทำให้มีที่จอดรถได้สองคัน ข้างหน้าแล้วก็ถอยไป ก็ ก็พอได้อยู่ ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ ต้องพยายามทำให้มันเป็นไปได้นะคะ อ่า เล่าสู่ฟัง อันนี้เป็นการปรับข้อมูลพื้นฐานเดิม ก่อนจะลงมือทำนี่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ เตรียมใส่บูทไว้แล้ว เตรียมใส่บูท เตรียมจะ ใส่ถุงมือ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือจอบ เราจะเริ่มจากจอบ ไม่ยากหรอกค่ะ งานง่ายมากเลย เราอย่าไปทำเยอะ เพราะว่าถ้ายกยกเยอะมันก็หนัก แล้วเราก็จะมีบุงกี ตัวนี้บุงกีมีหลายอันอยู่แต่ใช้แค่อันเดียว ทำคนเดียว พอดีคนในบ้านไปทำงาน ทำนู่นทำนี่กันหมด มีเรา ก็ทำงานแต่ว่าเรา คือชอบทำที่มันเป็นการออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ นะ จะไม่มีใครมายุ่งกับเรา เพราะเราชอบทำ ใส่นี่ไม่เอาอะหนัก อย่างนี้ดีกว่า ใส่ถุงมือแล้วก็ ลุยเลยค่ะ เช้านี้ก็จะจะทำแถวๆนี้ให้มันยุบไป เอาสักสิบรอบก่อน คือทำช่วงหนึ่งมันสิบรอบพอเหงื่อออกหยุดอาบน้ำ ไปทำนู่นนี่นั่น พอได้อารมณ์ก็มาทำใหม่อีกสักสิบรอบสิบบุกีสิบกว่าๆอะไรเงี้ย นะคะ ทำ พุ่งไว้ประมาณแค่นี้ไม่เยอะ เยอะเยอะทำทำเยอะไปทำไมเหนื่อย แล้วมันก็จะได้ออกกำลังกายหลายๆวันด้วยเนาะ โอเคนะคะ รอบนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นเลย สวัสดีค่ะ